ชวัตครับ เปิดเข้ามา อิรฟานขึ้นลอยแล้วแต่ว่าบอลยังไม่ถึงครับเข้ามือของจิรวัฒน์ เลงแล้วแต่เตะไม่แม่นนะครับอ้าวชัดชัยลูกนี้เกี่ยว
เอ้า
หนึ่งทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วครับผู้สินเดี๋ยวดูมายังไงครับ
คือ
นี่เสียเลยครับ
น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับจังหวะเล่นเนี่ย แล้วคือฟาวล์เนี่ยฟาวล์ในกรอบเขตโทษอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ ง่ายๆของชัดชัยครับ โอ้โหกลายเป็นว่าออกมาเล่นแล้วจะจับเล่นเองครับไม่เล่นจังหวะแรกแล้ว speed มาเนี่ยแซงแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้เอาไม่อยู่แล้ว จังหวะเข้ามาตรงนี้นะครับจริงๆก็คือมาจากด้านหลังนะครับ มัน แต่ขอดู VAR นะครับคือ VAR เนี่ยมันก็เช็คทั้งจุดโทษแล้วก็
ใช่
ใบแดงด้วยนะครับ
ซึ่งชัดชัยเป็นตัวสุดท้ายอ่ะดูสัญญาณมือครับ น่านะครับไม่ให้นะครับอันนี้ยกเลิกอ้าวแล้วก็เป็นใบเนี่ยครับเป็นใบแดงเลยครับ
ครับ
อยู่ที่อิฟซันเลือกแล้วแปะลูกนี้เรียบร้อยครับไปขออภัยครับไล่มาเป็น1-2ครับ
เลือกยิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับอิซันเมโลแล้วยิงได้ เฉียบคมมากๆนะครับ ในการเลือกยิงจังหวะนี้